มีข่าวระทึกเกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิเนื่องจากว่าอดีตทหารยศเนี่ยสิบเอกนะครับคลั่งไปคว้าปืนเนี่ยยิงใส่เข้าไปในโรงเรียนซึ่งซึ่งในระหว่างนั้นเขาบอกว่ามีช่างไปต่อเติมบ้านพักครูอยู่เป็นเหตุให้ช่างเนี่ยบาดเจ็บเนี่ยสองคน สุดท้ายนะฮะก็ตำรวจเนี่ยไปใช้ปืนไฟฟ้าเนี่ยไปสยบความคลั่งและก็มาทราบว่าสาเหตุที่เขาก่อเหตุมาจากความเครียดเนื่องจากว่าถูกพักราชการมานานสองปีและก็มีคดีติดตัวด้วย เหตุเกิดตอนบ่ายๆของเมื่อวานนี้ตำรวจเมืองชัยภูมิได้รับแจ้งเหตุบอกว่ามีชายคลุ้มคลั่งและก็ใช้ปืนยาวเนี่ยยิงเข้าไปในโรงเรียนเด็กพิเศษแห่งหนึ่งในพื้นที่ของตำบลบ้านเล่าอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บสาหัสเนี่ยสองคนซึ่งก็เป็นช่างก่อสร้างบ้านพักครูนะครับและก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านั้น ทำให้เด็กนักเรียนและก็ครูต่างพากันวิ่งหนีตายกันอลหม่าน มาทราบชื่อคนร้ายในตอนหลังชื่อว่าสิบเอกพลังรัตน์อายุสามสิบห้าปีหลังจากก่อเหตุได้หลบหนีเข้าไปที่บ้านพักซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุพร้อมกับปืนยาวหนึ่งกระบอกลูกซองยาวหนึ่งกระบอกและก็ปืนพกสั้นเก้ามมอีกหนึ่งกระบอกรวมแล้วสามกระบอกเลยนะครับทางตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษและก็ตำรวจสายตรวจมากกว่าห้าสิบนายก็เลยไปปิดล้อมบ้านนะครับเพื่อที่จะจับกุมผู้ก่อเหตุครับ แล้วก็ใช้เครื่องขยายเสียงในเจรจาพูดคุยให้ผู้ก่อเหตุได้ยอมมอบตัวนานหลายชั่วโมงแต่ว่าผู้ก่อเหตุก็คือสิบเอกพลังรัฐเนี่ยไม่ยอมออกมามอบตัวทางเจ้าที่ก็เลยวางแผนจะบุกเข้าไปทางประตูด้านหลังของบ้านและก็ต่อมาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดก็เลยตัดสินใจใช้ปืนไฟฟ้ายิงใส่ร่างของสิบเอกพลังรัฐเข้าที่บริเวณหน้าอกเนี่ยสองนัดและก็ล้มลงกับพื้นและก็สุดท้ายก็ถูกตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ได้เบื้องต้นเนี่ยพบประวัติผู้ก่อเหตุเคยทะเลาะวิวาทกับเพื่อนทหารในค่ายและก็ยังใช้ปืนเนี่ยมายิงหลายครั้งจนทางผู้บังคับบัญชาสั่งจับกุมและก็ส่งตัวฟ้องศาลทหารและก็อยู่ระหว่างการประกันตัวสู้คดีแล้วก็ออกมาก่อเหตุดังกล่าว หลังจากการสอบปากคำสิบเอกพลังรัฐอายุสามสิบห้าปียอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุลงมือจริงอ้างว่าเคยเป็นทหารไปประจำการที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาก่อนต่อมาเนี่ยถูกสั่งพักราชการมานานกว่าสองปีเนื่องจากว่าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทอยู่ระหว่างการต่อสู้คดีเนี่ยเจ้าตัวบอกแบบนี้และก็ที่ก่อเหตุครั้งนี้เจ้าตัวเนี่ยบอกว่ารู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเนื่องจากว่าถูกกลั่นแกล้งอีกทั้งระยะหลังเนี่ยมามีเรื่องทะเลาะกับภรรยาถึงขั้นลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายกันส่วนคู่กรณีที่ถูกยิงนั้นนะครับบอกว่าไม่รู้จักกันมาก่อนแต่ในกลุ่มของคนเจ็บเนี่ยเคยมีเรื่องกันมาก่อนด้วยเอาฟังเสียงหน่อยผู้ก่อเหตุครับ
อืม ครับ
ว่าผิด
ยังจะไปเอกก่อเหตุเพราะยังเอาไปฟังนะ
เอาความจริงหรือแบบนี้
เอาเอาความจริงเลยอ่ะ
ลูกผู้ชาย
อ่า
ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดเหตุการณ์มานานแล้วครับที่ผมโดนทหารจับ
อ่า อ๋อ
คดียาเจ็ดเม็ดที่ผมมอบ
อืม
แล้วเขาพักราชการให้กลับมาอยู่บ้าน
อ๋อ
รอตัดสิน
อ๋อ
ตัดสินศาล ชั้นต้นตัดสินว่าผิด
อืม
ไปศาลชั้นกลางศาลชั้นกลาง
อืม
ยกฟ้อง
อ๋อยก
ยกฟ้องแล้วรอ คำสั่ง ออกมาว่าผมได้กลับเข้ารับราชการ ไป รายงานตัวอยู่ที่ กองทัพ คดียาเจ็ดเม็ดที่ผมมอบ
นี่นะครับเล่าให้ฟังเลยลูกผู้ชายแบบนี้ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังมีความเครียดเรื่องการทำงานและก็ถูกสั่งพักราชการ
ครับ เออ ครับ
ต่อสู้คดีศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับก็ตัดสินว่ามีความผิดแต่ว่าศาลอุทธรณ์เนี่ยตัดสินว่ายกฟ้อง
อืมแล้วคดีมันเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยไง
ใช่ใช่ใช่ครับก็เลยมาก่อเหตุเนื่องจากความเครียด
เนี่ย
ขณะที่พลตำรวจตรีรพีพงศ์สุขไพบูลย์ผู้รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามบอกว่าคดีนี้เป็นคดีที่ผู้ก่อเหตุเป็นทหารมีความเชี่ยวชาญการใช้อาวุธปืนดังนั้นการเข้าจับกุมเนี่ยจะต้องวางแผนเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียจนสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้และก็ไม่เกิดความสูญเสียหลังจากนี้ก็จะต้องสอบหามูลเหตุและก็แรงจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้เพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมายกันต่อไปส่วนผู้บาดเจ็บก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
เป็นบุคคลอันตรายนะฮะ
ใช่ครับ
มีปืนตั้งหลายกระบอก
สามกระบอกฮะ
แล้วก็เนี่ยยิงเข้าไปในโรงเรียน
มีนายช่างกำลังต่อเติมบ้านพักครูเนี่ยบาดเจ็บสองคน
เออ
ครับ
แล้วในโรงเรียนก็มีเด็กเรียนอยู่ด้วยนะฮะเขาบอกเป็นโรงเรียนเด็กพิเศษ
ค่ะ อืม
มันทำให้ผมนึกถึงกรณีจ่าคลั่งเนี่ยนะ อันนี้สิบเอกคลั่งนะฮะ
ครับ
คือต้องไม่ให้มีปืนเลยคนแบบนี้เนี่ยนะครับ โอ้โห อันตรายจริงๆฮะ
ก็ที่เขาบอกเขาจะสังคายนาการครอบครองปืนของข้าราชการเนี่ยที่บอกว่าต้องเอาไปตรวจอาการทางจิตเวชอะไรต่างๆมีการตรวจทุกๆกี่เดือนเพื่อที่จะประเมินว่ายังสามารถครอบครองปืนได้หรือไม่ไม่รู้ไปถึงไหนแล้วนะพี่ตรวจกันหมดแล้วหรือยังเริ่มตรวจแล้วหรือยัง
ครับ อืม ครับ โอ้โห มันดูฟังดูเงียบๆไปแล้วนะเรื่องนี้นะครับ
เออ ค่ะ